สวัสดีครับพบกับอนาคตสดใสด้วยไฟฟ้าจากพลังงานแสงอาทิตย์กับผมธนินวัฒน์พัฒนาวิรคุณนะครับวันนี้เราจะไปดูความสำเร็จของโครงการผลิตไฟฟ้าจากพลังงานแสงอาทิตย์ที่ติดตั้งบนหลังคาหรือโซลาร์รูฟท็อปสำหรับอาคารขนาดเล็กครับ โดยโซลาร์รูฟท็อปนั้นเป็นนโยบายใหม่ที่ภาครัฐส่งเสริมให้มีการผลิตกระแสไฟฟ้าจากพลังงานแสงอาทิตย์และเปิดรับซื้อครั้งแรกเมื่อปี 2556 โซลาร์รูฟท็อปที่รับซื้อต้องมีขนาดไม่เกิน 1,000 กิโลวัตต์เพื่อส่งเสริมให้เจ้าของอาคารบ้านเรือนได้เป็นเจ้าของโรงผลิตไฟฟ้าด้วยตนเองครับและเพื่อผลิตไฟฟ้านำมาใช้ทดแทนโรงไฟฟ้าที่เสริมในช่วงการใช้ไฟฟ้าสูงสุดในแต่ละวันหรือโรงไฟฟ้าประเภท Peaking Plant ซึ่งจะช่วยลดการลงทุนของภาครัฐและยังช่วยลดโหลดการใช้ไฟฟ้าสูงสุดระหว่างวันอีกทางหนึ่งด้วย โดยคณะกรรมการกำกับกิจการพลังงานหรือกกพ.ได้เปิดรับซื้อเมื่อปลายปี 2556 จำนวน 200 เมกะวัตต์แบ่งเป็น 1 อาคารธุรกิจขนาดเล็กกลางใหญ่และโรงงานจำนวน 100 เมกะวัตต์และ 2 บ้านอยู่อาศัยจำนวน 100 เมกะวัตต์ในอัตรา Feed-in Tariff หรือ FIT คงที่ในระยะเวลา 25 ปีตามตารางนี้ครับ และกำหนดให้จ่ายไฟฟ้าเข้าระบบเชิงพาณิชย์ภายในเดือนธันวาคม 2558 สำหรับโซลาร์รูฟท็อปบนหลังคาอาคารและโรงงานที่เปิดรับซื้อจำนวน 100 เมกะวัตต์ได้รับความสนใจจากประชาชนอย่างมากโดยมีผู้ยื่นข้อเสนอมากถึง 1,481 รายจำนวน 609.37 เมกะวัตต์ทำให้โครงการนี้รัฐได้รับซื้อเต็มจำนวน 100 เมกะวัตต์แล้วครับ ซึ่งขณะนี้หลายโครงการได้เริ่มขายไฟฟ้าให้กับการไฟฟ้านครหลวงหรือการไฟฟ้าส่วนภูมิภาคบ้างแล้ว สำหรับโครงการโซลาร์รูฟท็อปอาคารธุรกิจขนาดเล็กต้องมีขนาดระหว่าง 10-250 กิโลวัตต์ได้ค่า FIT ปี 2556 ราคา 6.55 บาทต่อหน่วยเป็นเวลา 25 ปี หลายคนเริ่มสนใจแล้วใช่ไหมล่ะครับผมจะพาไปดูตัวอย่างความสำเร็จของโครงการโซลาร์รูฟท็อปอาคารขนาดเล็กซึ่งเป็นเจ้าแรกของภาคกลาง ที่นี่บริษัทรัตนคูณซึ่งเป็นตัวอย่างที่ดีของการสนับสนุนนโยบายผลิตไฟฟ้าจากพลังงานแสงอาทิตย์ครับ บริษัทรัตนคูณเจ้าของอาคารโรงงานให้เช่าตั้งอยู่ที่ตำบลหอมเกล็ดอำเภอสามพรานจังหวัดนครปฐมก่อนที่จะมาเข้าร่วมโครงการโซลาร์รูฟท็อปบริษัทกำลังมองหาพลังงานทดแทนมาช่วยประหยัดต้นทุนค่าไฟฟ้าในโรงงานพอดีและเมื่อได้รับข่าวจากภาครัฐเปิดรับซื้อไฟฟ้าจากพลังงานแสงอาทิตย์จึงเบนเข็มมาลงทุนติดตั้งโซลาร์รูฟท็อปเพื่อจำหน่ายไฟฟ้าให้กับรัฐแทนโดยใช้พื้นที่บนหลังคากว่า 2,500 ตารางเมตรติดตั้งแผงโซลาร์เซลล์ขนาด 290 วัตต์จำนวน 860 แผงมีกำลังการผลิต 250 กิโลวัตต์เพื่อส่งขายให้กับการไฟฟ้าส่วนภูมิภาคเดือนละกว่า 30,000 หน่วยสร้างรายได้จากการขายไฟฟ้าเดือนละกว่า 200,000 บาท เรามาดูมุมมองของเจ้าของธุรกิจท่านนี้ว่ามีวิสัยทัศน์เกี่ยวกับพลังงานแสงอาทิตย์อย่างไร และผลที่จะได้รับจากโครงการนี้ครับ
คือเดิมทีเดียวเนี่ยเรามีความสนใจที่จะลงทุน ผลิตไฟฟ้านะฮะโดยพลังงานทดแทนใช้เองในโรงงาน ก็มีการศึกษาที่จะ ทำใช้พลังงานโซลาร์เซลล์นะโดยใช้แสงอาทิตย์ ก็คิดว่าเป็นการลงทุนที่คุ้มค่านะครับในระยะยาว เป็นการใช้เนื้อที่บนหลังคาที่ให้เกิดประโยชน์มากจากเดิมที่ไม่มีประโยชน์อะไรเกิดขึ้นเลย ในสภาวะปัจจุบันเนี่ยสังคมขยายตัว อุตสาหกรรมขยายตัว ทุกอย่างมีการขยายตัว แต่สิ่งที่กำลังจะเป็นปัญหาในระยะยาวก็คือเรื่องของพลังงานทุกคนก็พยายามที่จะหาแหล่งพลังงานใหม่ๆ พลังงานที่มีอยู่ในปัจจุบันนี้ก็หมดไปเรื่อยๆนะครับ แต่ว่าจุดหนึ่งก็คือสิ่งที่เราต้อง ไขว่คว้าแล้วก็หามันก็คือพลังงานทดแทนที่ ไม่ก่อให้เกิดมลภาวะ เป็นการมองถึงสังคมถึงคนรุ่นต่อๆไปว่าการสร้างความสะดวกสบายในปัจจุบันต้องไม่เกิดเป็นภาระกับคนรุ่นอนาคตนะครับ ตรงนี้ก็อยากจะฝากถึงสิ่งต่างๆเหล่านี้นะครับ ว่าเรามาร่วมกันตระหนักในสิ่งเหล่านี้ด้วยครับ
บริษัทรัตนคูณจึงถือเป็นอีกหนึ่งตัวอย่างที่เล็งเห็นประโยชน์ของพลังงานแสงอาทิตย์ และนำมาดัดแปลงเพื่อให้เข้ากับธุรกิจของตนเองโซลาร์รูฟท็อปของที่นี่จึงไม่เพียงแต่สร้างรายได้ให้กับบริษัทเท่านั้น หากแต่ยังเป็นการใส่ใจถึงพลังงานของไทยในอนาคตด้วย กลับมาพบกับอนาคตสดใสด้วยไฟฟ้าจากพลังงานแสงอาทิตย์ได้ใหม่ในครั้งหน้าสำหรับวันนี้ สวัสดีครับ